ไซส์เล็กไม่งอสาย ตอบโจทย์งานฝีมือ นี่คือชุดเครื่องเจียรมินิไร้สาย IMAX IMMG 8 โวลต์ที่ออกแบบมาเพื่อยืดอายุการใช้งานสูงสุดถึง 2 ชั่วโมง หัวจับดอก 3.2 มิลลิเมตรสามารถเปลี่ยนดอกชนิดต่างๆ ได้ตามการเลือกใช้ ใช้งานได้ทั้งเจียร ตัด ขัด เจาะ ปั้นเงา เหมาะกับงาน DIY งานโมเดล ลงลายบนแก้ว งานพลาสติก งานกระเบื้อง เก็บน็อตเก็บตะปู ขัดสนิมเหล็กและอะไหล่เครื่องยนต์ แกะสลักเลี่ยมพระ เจียลายหยก งานเครื่องประดับ แหวนเงินและอัญมณี หรือจะเป็นงานเบาๆ อย่างลับเล็บคนเล็บสัตว์ก็ยังได้นะครับ กำลังไฟ 150 วัตต์ ความเร็วรอบ 30,000 รอบต่อนาที ที่ปรับความแรงได้ถึง 5 ระดับ พร้อมสวิตช์ on off ที่มีไฟแจ้งสถานะความเร็ว และระดับแบตเตอรี่อย่างชัดเจน ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 2,000 มิลลิแอมป์ที่สามารถชาร์จได้ด้วยหัว Type C ใช้งานได้นาน ตอบโจทย์งานได้หลากหลาย ด้วยชุดเครื่องเจียรมินิไร้สาย IMAX ชุดนี้เลยครับ พร้อมอุปกรณ์เสริม 58 ชิ้น หัวดอกลับมีดลับสิ่ว 1 ชิ้น และหัวต่อกาดกระจกอีก 1 ชิ้น ทั้งหมดนี้เราแถมประกันศูนย์ให้อีก 1 ปีเต็ม ใครที่สนใจสามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ